เพราะว่าเด็กทุกวันเนี้ยมันมีอย่างเนี้ยเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาแล้วมันมีไอที่เลอะมันเสริมสมองเขาอีกแบบหนึ่ง มันก็ได้ข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือ เขารู้ว่า ทุกวันนี้โลกมันเป็นแบบใดมันต้องอยู่กับโลกโซเชียล เจ้าไปโรงเรียนเจ้าก็บ่ทันหมู่หรอกเจ้าบ่เบิ่งโทรศัพท์ แต่ว่าถ้าให้ถ้าตามใจหลาน ตาม ตามใจเราให้เบิ่งคักๆๆๆนั่นก็เสียสายตาที่ นั่นล่ะ อันนั้นเขาก็บ่สามารถสิเอาเขาออกได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่า เขาตามใจเขาแล้วเขาก็ เขาก็สิมีข้อ แบบ ข้อที่ให้เขา บังคับเขาให้เขายอมเขาอ่ะ แต่ไปบ้านห้วยเตยเขาบ่เล่นเลยเด้ แต่ห้วยเตยนี่มันมันมีหม่องเล่นหลาย นั่นคนมันก็ คือคือเฮาไปไปบ้านอื่นน่ะ เฮาก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้แต่เฮาถ้าเฮาอยู่บ้านน่ะ เรามีหยังเฮ็ดเฮาก็ต้องเล่นโทรศัพท์ <laughs> อันนี้บอกถ้าถ้ายายบอกว่าหยุด ปิดไว้ยายสิพาไปเล่นอันนี้เขาก็เฮ็ดตามยายอยู่นี่
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
อืม ทิ้งทิ้งเติงดีกว่า
โอ้ ย เฮ็ดจั่งใดอยู่ยังว่าข่อยว่าอยู่นี่อันรู้จักว่าเขาสิไปโรงเรียน หั่งดมเขาคักกว่าเก่า ยามเว้นข่อยสิอยู่จั่งใด <laughs> เอ๊ะคือสิคิดฮอดกัน คิดไปแล้วคิดไปว่า มันสิพามันปวดท้ายมันสิไปจั่งใดผู้ใดสิเอาท้ายผู้ใดสิ <laughs> ยังไปเสร็จละเนาะปิดทำไมอะลูก อ้าวหนูปิดเครื่องทำไม อืม มีความสามารถปิดฮอตเครื่องโทรศัพท์ข่อยได้ ปิดแล้วก็ปิดเลยนะคะปิดเลยนะลูกนะ
ไม่อยากกลัว
เอาอยากดูแล้วหนูปิดทำไมล่ะ เอาไปให้ตาเล่ทำให้ไป
นี่อยากทำให้หนูหน่อย
ยายทำไม่ได้อ่ะ
จะทำให้หนูเนาะ
<laughs> ยายทำไม่ได้
ไอแดนของหนู
<laughs> อะไรของหนู
ของหนู
พ่อพ่อเศร้าเล่นโทรศัพท์แล้วสิมาว่าของหนูจังไหนไม่ยายก็นั่งกินจนหมดอ่ะ <laughs> นี่ของหนูกินข้าวกี่ไป หนูกินข้าวกี่ไปเลยอ่ะ
ไม่
เอา
มันหมด
เอาก็หมดดิมันหมดแล้วทำไงได้ล่ะลูกมันหมดแล้ว
มันหนูอยากกิน
ติ๊กตอกค่ะพี่พลอยได้อยู่ ติ๊กตอก
หนูได้กินกว่ากินแบบนี้
<laughs> พี่พลอยพี่พลอย
ได้กิน
พี่พลอย
เป็นมันเลย
พี่พลอย เออจ้ามาเลย
อืม
พี่พลอยจ๋า
อันนั้นขอกินได้ไหมอาจารย์
กินได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ไม่อร่อยนะลูกมันไม่อร่อยนะมันจะกัดปากนะเนี่ยมันเป็นมะเขือ
อาจารย์
จ๋า
อยากกินน้ำมันเผ็ด
หนูกินเกี่ยวบองไหม
ไม่หนูเผ็ดอยากกินน้ำ
หนูเผ็ดเหรอ โอ้ยเนาะ แต่มันเรื่องมากเนาะหลานข่อยนี่เนาะ
หนูกิน
น้ำข่อยยี่ใส่ละ เบิ่งเบิ่งย้ายให้น้ำหมดละ
น้ำมด
น้ำหมดแล้วโอ้น้ำนี่คุณ
อาจารย์หนูหนูอยากดูการ์ตูน
อ้าวแล้วหนูปิดทำไมอะลูก
หนูอยากดูไม่ได้เลย
เนี่ย เห็นไหมหรือว่าแบตหมดอะ แบตหมดหรือพ่อแม่แบตหมดหรือเปล่า แบตหมดเหรอลูกเออเออเออ ไม่ต้อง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 ลงไปลงไป ลงไปค่ะแก้วยายจะแตก เอาไอ้ไอ้ทิดเจ้าไม่ต้อง เจ้าไม่ต้อง <laughs> เจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้ง <laughs> ฮักคอฮักคอไอ้เข่งฮักคอ ยายให้ ปิดหนึ่ง